สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มีหนึ่งฝูงนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดตัวครับผมนะครับสิบเอ็ดตัววันนี้เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยครับ นะฮะ แล้วก็เป็นลูกผสมชาโลเล่ แล้วก็ลูกผสมบาร์มันรวมๆกันนะครับผมลูกผสมบาร์มันเนี่ยจะมีแค่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเป็นลูกผสมชาโลเล่ทั้งหมดเลยพี่น้องครับนะพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ได้เลยพี่น้องครับสำหรับใครที่กำลังหา วัวสาวๆนางๆนะครับ ไป สร้างฟาร์มตั้งฝูงนะครับ ผมแนะนำอีกหนึ่งชุดหนึ่งคอกหนึ่งฝูงครับผม เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดูตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ฮะนะครับ ตัวนี้ เป็นชาโลเล่เลือดสูงหนึ่งตัวเลยครับนะฮะเพราะว่าอัตลักษณ์เนี่ยค่อนข้างครบเลยทีเดียวครับนี่ฮะตัวนี้สวยมากครับเครื่องชมพูนะฮะกระดูกดีแข้งขาดีครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ พี่น้องดูนะฮะ วัวแค่เลอะขี้เลอะโคลนนะครับเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะฮะเพิ่งเดินทางมาถึงนะฮะเนี่ยครับ ทุกอย่าง ครบหมดนะครับตำหนิไม่มีนะฮะนี่นี่นะครับ นี่ฮะ ครบหมดเลยหนึ่งร้อยสามสิบบวกครับผมส่วนสูง อ่ะเดี๋ยวไปดู ตัวต่อไปกันครับ ตัวถัดมาให้ดูลูกผสมบาร์มันนะครับเป็นวัวสาวนะฮะ เป็นวัวสาวครับผม ส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้ามีครับผมนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าประมาณนั้นเลยเนี่ยครับ รูปร่างดีร่างกายดีตัวนี้ค่อนข้างสดฮะไม่เลอะครับวัวมาถึงพร้อมกันนะครับ วัวเพิ่งเดินทางมาถึงพร้อมๆกันเลยดูนะครับผมเนี่ยฮะตัวนี้โอเคเลยนะครับสวยเลยครับผมเนี่ยฮะลูกผสมบาร์มันครับ อ่าเป็นวัวสาวนะฮะอายุประมาณ ปีนิดๆนะครับนะฮะรุ่นนี้ก็น่าจะขวบปีแล้วนะครับนี่ ดูนะครับ บาร์มันแดงครับตัวนี้ลูกผสมนะฮะ แล้วก็ ตัวถัดมาอ่ะให้ดูบาร์มันลูกผสมอีกหนึ่งตัวก่อนนี่ครับ นี่ฮะ ดูครับ มีหนึ่งร้อยสามสิบครับผมส่วนสูงนะฮะตัวนี้ได้ลึกด้วยดูนะครับ นี่ อ่าครับผม เอาละครับเมื่อสักครู่ต้องขออภัยลืมบอกราคาพี่น้องครับสิบเอ็ดตัววันนี้นะฮะราคาเหมาครับผม ทั้งหมดทั้งมวลสิบเอ็ดตัวเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นวัวสาวทั้งหมดเลยฮะ นะครับ ราคาขายเลยนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทพี่น้องครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มยังไม่รวมค่าขนส่งถ้าท่านถูกอกถูกใจนะครับ มัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือจ่ายวันที่รถมาขึ้นวัวพูดจาภาษาวัวรีวิววัวไม่มีเก็บเงินปลายทางพี่น้องได้ของตรงปกแน่นอนนะครับ อ่ะบอกไปแล้วนะครับราคานะแล้วก็มาดูเนื้อดูตัวกันนี่ฮะ ตัวที่สามนะครับนี่ อ่าวัวเพิ่งลงจากรถเลยครับนะฮะเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อเช้านี่เองนะฮะวันนี้ผมที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ยคือเวลาประมาณ เจ็ดแปดโมงนะครับ เจ็ดแปดโมงเช้านะครับ ตามผมมาดูตัวถัดมากันเลยครับผมเป็นลูกผสมชาโลเล่ฮะตัวนี้หัวโล้นครับ นี่ฮะเป็นวัวสาวนะครับ เป็นวัวสาวครับตัวนี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล่ะครับส่วนสูงดูครับ นี่ฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เลยนะครับส่วนสูงนะฮะแล้วก็ ตำหนิไม่มีเหมือนกันครับนะฮะตำหนิไม่มีนะครับ นี่ฮะลูกผสมชาโลเล่ครับผม นี่ ดูครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะวัวเชื่องๆครับ วัวมีสะพายทุกตัวนะฮะ วัวมีสะพายทุกตัวแล้วก็ตัวถัดมาก็ เป็นลูกผสมชาโลเล่เหมือนกันครับนี่ ดูครับ รูปร่างโครงสร้างก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ครับ ด้านท้าย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นี่ครับ อ่านี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับรูปร่างโครงสร้างเมื่อเทียบกับราคา ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เมื่อเทียบกับราคาที่ขายเนี่ยถัวเฉลี่ยแล้วก็ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับนะฮะนี่ครับ ตัวถัดมาครับก็ลูกผสมชาโลเล่เหมือนกันครับผมเนี่ยฮะตัวนี้โครงสร้างใหญ่ครับใหญ่กว่าเพื่อนนะฮะ ดูครับมีหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเลยตัวนี้ นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกครับเป็นวัวสาวนะครับคุณลุงบอกนะฮะเป็นวัวสาวเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงว่า เคยมีลูกมาหรือยังนะเดี๋ยวดูนมก็รู้ครับเดี๋ยวดูนมก็รู้เลยนี่ ดูนะครับ น่าจะยังไม่เคยมีลูกนะครับเพราะว่าหัวนมเนี่ยเล็กนิดเดียวครับพี่น้องดูฮะ นี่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 อ่ะดู นะครับดูเลยครับ เพศ อมแดงชมพูนะครับก็เป็นเชื้อชาโลเล่ครับนะฮะเชื้อชาโลเล่ นี่ครับ อ่าอยู่ในชุดของสิบเอ็ดตัวนี้นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเลยส่วนสูงนะฮะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวตามผมมานะครับตามผมมาเลยดู ตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปยืนอยู่ตรงนี้ครับ ยืนอยู่ตรงนี้นี่สีแดงนี่ครับ อ่ะนี่ครับผม ดูฮะ ตัวนี้ก็มีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับส่วนสูงนะฮะ มีหนึ่งร้อยสามสิบครับเป็นลูกผสมนะครับลูกผสมตัวนี้ก็น่าจะมีเชื้อบาร์มันกับชาโลเล่อยู่ด้วยนะครับเพราะว่า จมูกยังเป็นสีดำอยู่นะครับ นะฮะผิวพรรณเป็นสีแดงแต่ว่าไม่มีตะโหนกฮะถ้ามีตะโหนกก็บาร์มันละครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีตะโหนกก็น่าจะเป็นลูกผสมวัวเนื้อครับผมนี่ฮะ โครงสร้างใช้ได้เลยนะครับ สิบเอ็ดตัว หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับพี่น้องหาไม่ได้ครับเพศเมียล้วนๆแบบนี้นะฮะ เพศเมียล้วนๆแบบนี้สิบเอ็ดตัวเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับผม ดูฮะ อ่าวัวเนี่ยจะยุบนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงครับเดินทางมาจากทางอีสานเลยนะฮะ นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวัวอยู่ที่เกาะโพครับผม อำเภอพนัสนิคมจังหวัด ชลบุรีครับ ถัดมาครับก็ลูกผสมชาโลเล่อีกเหมือนกันครับผมเลอะนิดนึงครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่งลงจากรถอย่างที่บอกฮะแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับนี่ฮะ ต่อยอดด้วยสายเนื้อครับผมแบบนี้คือ อนาคตแม่บล็อกสายเนื้อโดยตรงฮะนี่ครับ วัวไม่ได้เอ่อเป็นโรคเป็นอะไรนะฮะเลอะขี้นะครับนะฮะเพราะว่าวัวเพิ่งเดินทางมานะครับวัวเพิ่งเดินทางมานะครับ นี่ ดูดีๆดูชัดๆครับนะฮะนี่ครับ อืม ส่วนสูงมี เกือบเกือบร้อยสามสิบแล้วครับตัวนี้นะฮะ เกือบเกือบร้อยสามสิบครับ นี่ครับดูดีๆนะครับดูกันชัดๆเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ ถัดมาครับผม ก็ยังเป็นลูกผสมชาโลเล่นะครับนะฮะลักษณะก็คือ บาเล่ครับนะฮะมี เชื้อของชาโลเล่อาจจะเยอะแล้วนะครับแต่ว่าจมูกยังเป็นสีดำอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นอนาคตแม่บล็อกนะฮะสายพัฒนาสายเนื้อนะครับต่อยอดด้วย บีฟมาสเตอร์ชาโลเล่แองกัสแบงกัส จะดีมากครับนะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะ ต่อด้วยพ่อพันธุ์ บีฟมาสเตอร์ ชาโลเล่แองกัสแบงกัสจะดีมากครับตัวนี้ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบครับส่วนสูงนะฮะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบรูปร่างโครงสร้างดีครับตัวนี้ไม่เลอะนะฮะตัวนี้ไม่เลอะครับนี่นะครับเป็นวัวสาวครับผมเป็นวัวสาวยังไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับดูฮะ ดูกันชัดๆเลยนี่ นะครับผม ถือว่า สวยสมราคานะครับถือว่าสวยสมราคาเลย ถัดมาครับ เป็นลูกผสม วัวเนื้ออีกหนึ่งตัวครับตัวนี้เนื้ออาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะฮะเนี่ยแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างได้เลยครับหนึ่งร้อยสามสิบบวก นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกมีแน่นอนครับ นี่ ก็อย่างที่บอกแล้วฮะ ไป ขุนไปอัดไปเลี้ยงอีกนิดเดียวแป๊บเดียวครับผมให้แค่ไม่เกิน สองสัปดาห์นะครับรับรองเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะฮะหญ้าดีๆน้ำดีๆเนี่ย รับรอง ขึ้นเต็มเลยนะครับเป็นวัวสาวนะฮะ เป็นวัวสาวครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้นี่ฮะลูกผสมวัวเนื้อครับน่าจะมีเชื้อ ส่วนมากก็จะเป็นเชื้อชาโลเล่นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะนี่ครับ ดูครับผมอ่าตัวนี้เนื้อน้อยไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาเหมาแล้วเนี่ยสิบเอ็ดตัวเนี่ยผมว่าคุ้มมากครับ เอาละครับพี่น้องครับมาดูตัวสุดท้ายตัวนี้สูงใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับผมว่าส่วนสูงเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบครับนะครับมีหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้ ไทยกลางครับผมนะฮะไทยกลางครับดูฮะ อ่าเป็นวัวสาวเหมือนกันครับผม นะฮะเป็นวัวสาวเหมือนกันนะครับ นี่ฮะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับผมส่วนสูงนะครับ นี่อ่าดูหน้าใกล้ๆชัดๆนะฮะ นี่ครับ อ่าดูนมก็รู้ครับวัวเคยมีลูกมาแล้วเนี่ย หัวนมมันจะหย่อนหย่อนยันยานหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่เคยมีลูกครับ นิดเดียวก็คือตัวนี้เนื้อจะน้อยไปสักนิดนึงครับผมนะฮะ เนื้อน้อยไปนิดนึงแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยฮะโครงสร้างรูปร่างนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเลยครับนะฮะ นี่ครับตำหนิอย่างอื่นไม่มีครับวัว เพิ่งลงจากรถฮะมีซุดนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ย เดินทางไกลๆเนี่ย สามสิบสี่สิบ โลมีหายไปแน่นอนนะครับและที่นี่เนี่ยหญ้าดีมากๆครับผม ฮะแป๊บเดียวครับเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมาดูเลย หลงหลงตัวเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนี่ครับผม เอาละครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับนะฮะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย ก็ พี่น้องที่ สนใจหรือนะครับหรือว่ากำลังตามหา นะฮะวัว สาวๆนะครับรุ่นรุ่น สิบตัวสิบเอ็ดตัวนะครับเพื่อที่จะไปทำแม่บล็อกแม่พันธุ์เนี่ยวันนี้ผมนำเสนอให้ดูแล้วนะครับนำเสนอให้ดูแล้วนะครับเป็นลูกผสมชาโลเล่แล้วก็ลูกผสมบาร์มันนะครับมีไทยกลางปนอยู่ด้วยหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิบเอ็ดตัวเพศเมียล้วนครับนะฮะสิบเอ็ดตัวเพศเมียล้วนๆราคาขายเลยนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มถ้าท่านถูกอกถูกใจนะครับมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนที่เหลือจ่ายวันที่รถมาขึ้นวัวพูดจาภาษาวัวรีวิววัวไม่มีเก็บเงินปลายทางครับรับรองได้ของ ตรงปกแน่นอนนะครับเอาละครับผมช่วงสุดท้ายนะฮะ นิดเดียวครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะได้ วัวเนื้อนะครับวัวเนื้อวัวหมันนะครับ หรือว่าวัวที่เพศเมียที่จะไปขุนต่อนะครับหรือว่า <coughs> บางตัวเนี่ยหมันสวยๆเนี่ย เอาไปทำเนื้อได้เลยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับกิโลกรัมเนี่ยคุยกันนะครับคุยกันต่อรองได้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะวันนี้ผมถ่ายอนาคตแม่บล็อกให้ดูครับผมสิบเอ็ดตัว เอาละครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ